คุณชัดคะ คือจริงๆส่งเจนหน้าปากซอยก็ได้นะคะ ฝนก็เริ่มซาแล้วเดี๋ยวเจนเรียกรถเองก็ได้ค่ะ
ผมไปส่งที่บ้านดีกว่านะครับ ถือว่าครูเจนช่วยผมละกันเพราะว่าถ้าเกิดปางก็รู้ว่าผมไม่ได้ไปส่งที่บ้านแล้วก็ผมโดนบ่นหูชาไม่ได้นอนทั้งคืนแน่
แบบนั้นก็ได้ค่ะ คุณชัดนี่ตามใจพี่ปานดีจังเลยนะคะ
ตามใจนี่เป็นคำสุภาพของคำว่ากลัวเมียหรือเปล่าครับ
<laughs> เจนไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะคะ คือ เจนแค่คิดว่า พี่ปานน่าอิจฉาดีอะค่ะที่มีสามีที่ตามใจ
ไม่ตามใจไม่ได้หรอกครับบ้านเนี่ยภรรยาเขาเป็นใหญ่ รับโทรศัพท์ก่อนก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวค่อยรับ ขอบคุณนะคะที่มาส่ง
ครับ อันนั้นพี่สาวคุณเจนเหรอครับ
แฟนเจนค่ะ เจนลาก่อนนะคะ
ใครมาส่ง ผัวใหม่เหรอ
ไม่ใช่คือ
ถามว่าใครมาส่ง ไอ้ผู้ชายคนนี้มันเป็นใคร
ต้องปล่อยก่อนเจนเจ็บ
แล้วไปทำอะไรกับมันมาวะ
เจนเจ็บปล่อย
ฮะ ทำไมไม่รับโทรศัพท์
โอ๊ย
โทษนะครับโทษนะครับคือผมเป็นพ่อของลูกศิษย์ครูเจนนะครับเห็นว่าดึกแล้วไม่อยากให้กลับแท็กซี่กลัวจะอันตรายผมก็เลยมาส่งนะครับ
เสือก
คุณชัดขอโทษด้วยนะคะคือคุณชัดกลับไปก่อนนะคะตรงนี้ไม่มีอะไรค่ะขอบคุณนะคะ
ยังไม่ทันเลิกกับกูอ่ะก็มีผัวใหม่แล้วเหรอ
โอ๊ยปล่อยก่อน ต้อม
เข้าไปคุยกันในบ้านเลยเจน
เจนเจ็บ
ไป
โอ๊ย โอ๊ยกลับไปก่อนนะคะ โอ๊ย
ผัวใหม่มึงเหรอฮะ ผัวใหม่มึงใช่ไหม
ไม่ใช่เขาเป็นพ่อลูกศิษย์
มึงโกหกเหรอไอ้นั่นผัวใหม่มึงเหรอ
ก็บอกไม่ใช่ไง
ไม่จริงอ่ะกูเห็นนะว่ามึงไปทำอะไรกันมา
เออผัวก็ผัวใหม่อยากได้ยินอย่างงี้ใช่ปะ
เออ
เอ้ย เอ้ย
ผัวใหม่เหรอ เจอกูแน่ เออ เออ
พอแล้ว พอแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย อีเจน
คุณชัด คุณชัดค่ะคุณชัดช่วยด้วยค่ะ
เจน
คุณชัด
ขึ้นรถครับขึ้นรถ
เจน มึงจะไปไหนวะมึงกลับมาดิ เจน อีเจน
ยังคงติดอยู่ตรงนั้น ยังติดอยู่ในฝัน ยังคิดถึงวันที่เรารักกันไม่อาจยอมรับว่าเรามันจบไปยังอยู่ตรงนี้ ใช้ทุกนาที ย้อนไป กลับไปที่เก่ากอดเก็บเราไว้ต่อให้ฉันเจียนตายก็ยังจะ